ว่า Aramo Aroma น่าจะเป็นแบรนด์กวนๆอ่ะ ตั้งแต่ชื่อแบรนด์แล้วคนเดินผ่านไปผ่านมา ชื่อแบรนด์ตลกจัง ผมเคยได้ยินอย่างนี้ เรามีน้ำหอมที่ออกแบบกลิ่นตามสไตล์ของผู้ใช้งานแต่ละคน หรือว่าการดึง environment ความทรงจำหรือว่าความรู้สึกในช่วงเวลาต่างๆ มาออกแบบเป็นกลิ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ห้องหอมก็เราก็มีผลิตภัณฑ์ aromatic ที่คอยปรับบรรยากาศในบ้าน หรืออยากให้ตัวหอมมีสไตล์ก็เป็นที่ผลิตภัณฑ์น้ำหอมได้ครับผม และนี่คือที่สุดของ Aramo Aroma ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ กลิ่นที่ทำให้คนรู้จัก Aramo Aroma มากที่สุด ผมว่าไม่น่าจะพ้นกลิ่นกุฏิพระนะครับ เป็นเทียนหอมที่กลิ่นออกแนวไม้ไม้ sandalwood เราเริ่มต้นด้วยราคา 199 บาท แต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้ว แต่เดี๋ยวน้องจะกลับมาครับ ฝากติดตามด้วย กลิ่นกุฏิพระเป็นเทียนหอม รุ่นแรก ๆ ที่เราผลิตออกมา ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นกลิ่นกุฏิพระนะ แต่ลูกค้าเอาไปรีวิว ลองจุดกลิ่น sandalwood แล้วค่ะ หอมดีกลิ่นฟุ้งตัวดี เหมือนอยู่ในกุฏิพระเลย เอ๊ะ ลูกค้าพูดค่ะ แต่ว่ารีวิวว่ากลิ่นเหมือนกุฏิพระ คุณเข้าไปในกุฏิพระได้ยังไง เขาก็ขำกันก็เกิด community ขึ้นว่าไอ้แบรนด์นี้สร้างเรื่องอีกแล้วนะ สร้างไวรัลอีกแล้วนะ แล้วคนก็ตามมาซื้อกลิ่นเนี้ยเพิ่มมากขึ้น จนเป็น signature เทียนหอมกลิ่นกุฏิพระก็ต้องเนี่ยแหละ Aramo Aroma เป็นกลิ่นมัทฉะพาไพรัสนะครับ แล้วก็ 185 Book สองตัวเนี้ยผมได้ inspiration มาจากกลิ่นของกระดาษ แต่ว่าตัวหนึ่งเป็นกระดาษแห้งๆ อีกตัวหนึ่งเป็นกระดาษที่ modern หน่อย มีกลิ่นของน้ำหมึกนิตยสาร หน้าปกนิตยสารแบบนี้ แปลกใช่ไหมครับทำไมคนถึงชอบกลิ่นแบบนี้ แต่พอมันมาอยู่บนตัวแล้วอ่ะมันหอมมากๆ ตัวนี้ไซส์นี้นะครับ 1,250 บาท แต่ว่าก็จะมีไซส์เล็กด้วย 399 บาท ตัวนี้นะครับ หมาเด็ก กลิ่นจะออกแนวแป้งๆ powdery ผสมกับ fruity หน่อยๆ มีความ floral บางๆ นะครับ ไอเดียของกลิ่นนี้นะครับ มาจากการที่ลูกค้าอยากได้น้ำหอมไปให้แฟนตัวเอง ที่แฟนเขาเป็น type หมาเด็ก น่ารักน่ารักแล้วก็แบบขี้อ้อน แล้วก็เลยปรุงกลิ่นที่มันมีความขี้อ้อนออกมาหน่อยตอนแรกเราเข้าใจว่าเราทำมาเพื่อขายให้กับลูกค้าผู้หญิง แต่ลูกค้าผู้ชายซื้อเยอะมากเหมือนกัน ซื้อไปให้ใครรู้ไหมซื้อไปจีบสาว ผมให้เป็นน้ำหอมกลิ่น Someone's Bed Sheet นี่นะครับ เคยไปห้องของใครสักคนหนึ่งแล้วเราติดใจกลิ่นผ้าปูที่นอนเขาไหมครับ ผมให้กลิ่นเนี้ยหวานสุดๆเลย หรูหราสุดผมให้กลิ่นที่ผม inspiration มาจากห้างเกสรละกัน เข้าไปครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยมันหรูจังเลย เราเลยเอาความประทับใจตรงนั้นมาออกแบบเป็นกลิ่นน้ำหอมนะครับ ชื่อกลิ่นว่า The Hidden Backyard นะครับ ตัวนี้ หรูจริงต้องลองลม และกลิ่นที่หรูหราอีกหนึ่งกลิ่นนะครับ ผมให้เป็น room spray กลิ่นชาอูหลงครับ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกเบาสบาย เป็นหรูแบบ quiet luxury อะครับ ไม่ได้หรูหราแบบตะโกนว่า เอ้ย สีทอง สีเงิน อะไรเงี้ย มันคือความหรูหราแบบสไตล์เซนญี่ปุ่นครับ ผมให้นิยามนั้นดีกว่า ตัวนี้นะครับ 390 บาทครับ เป็น room spray ตอนนี้ผมให้เป็น room spray กลิ่นชาอูหลงครับ ตัวเดิมชอบไปฉีดในห้องเวลาทำงานเครียดๆแบบนี้ ว่าให้ตามชื่อมาเลยแล้วกันกลิ่น low key กลิ่นแบบความลับหน่อยครับ ตัวนี้ครับ กลิ่นจะออกแนวแบบ floral แต่ว่ามีความ fruity ของผลไม้เปรี้ยวบางๆกลิ่นนี้สดชื่นมากๆครับ มันใส่ส่วนผสมเยอะมากน่าจะ 20 กว่าตัวได้ แล้วก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ มันดูลับๆก็จริงแต่ว่าลูกค้าหลายคนก็บอกว่าไม่สามารถอธิบายได้ว่า มันเป็นกลิ่นยังไงกันแน่ ต้องลองได้ฉีดลองได้ใช้ด้วยตัวเองจริงๆ ถึงจะรู้ว่ากลิ่นมันมีความซับซ้อน แล้วก็ตลอดทั้งวันตั้งแต่เริ่มฉีดจนถึงช่วงสุดท้ายของวันอะกลิ่นมันจะมีการเดินทางที่ไม่เหมือนกันอยู่ตลอดทั้งวันเลย นี่นะครับ ขายดีที่สุด น้ำหอมกลิ่นหมาเด็กละกันครับ กลิ่นนี้นะครับ กลิ่นที่เหมาะกับคน type หมาเด็ก และต้องเป็นไซส์นี้เท่านั้นด้วยครับ ที่ขายดีที่สุดขนาดเล็กนะครับ 399 บาทใช้ได้นานเลย หัวสเปรย์ฟุ้งกระจายดีมากด้วย เดี๋ยวลองฉีดให้ดู น่าจะออกไปเกือบหมื่นชิ้นแล้วนะตัวเนี้ยขายดีมาก อย่าลืมนะครับ แบรนด์เครื่องหอมที่กวนที่สุดในประเทศไทยนะครับ Aramo Aroma แอดมินน่าจะกวนพอสมควรอยู่ ถ้านึกถึงร้านน้ำหอมกวนๆ Aramo Aroma นะครับ